ไฟ Ambient Light ครับคือไฟที่สร้างบรรยากาศภายในตัวรถจนถึงปัจจุบันครับมีให้เลือกใช้กันทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีครับพร้อมกับฟังก์ชันอื่นๆที่มาพร้อมกับตัว Ambient Light อีกมากมายครับ สวัสดีครับผมจัมโบ้ครับกิตติมาศักดิ์ตันตระกูล Product Expert จาก Benz Suanluang ครับวันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์ตัว Ambient Light กันครับ ปัจจุบันครับความหรูหราครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อรถนะครับรวมไปถึงความสวยงามในตัวรถก็เป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันครับในการเลือกซื้อครับซึ่งใน Mercedes-Benz ครับมีไฟ Ambient Light ให้เลือกใช้กันทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีแล้วครับ โดยไฟ Ambient Light ครับคือไฟที่สร้างบรรยากาศภายในตัวรถนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับ Mercedes-Benz ก็มีไฟ Ambient Light ใช้กันมาแล้วครับโดยเริ่มกันตั้งแต่ หนึ่ง เฉดสี สาม เฉดสี เจ็ด เฉดสี จนถึง สิบสอง เฉดสีเลยนะครับจนถึงปัจจุบันครับมีให้เลือกใช้กันทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีครับพร้อมกับฟังก์ชันอื่นๆที่มาพร้อมกับตัว Ambient Light อีกมากมายครับ ในการตั้งค่าไฟ Ambient Light นะครับจะมีทั้งหมด สอง เมนูบนหน้าจอ Command นะครับเมนูแรกครับเราต้องมาเลื่อนหาคำว่า Comfort ครับแล้วเรากดเข้าไปครับ จะเจอเมนูไฟเรืองแสงในรถนะครับแล้วกดเลือกสีได้เลยครับตามที่เราสามารถต้องการจะปรับนะครับหรืออีกจุดหนึ่งครับ จะเป็นตรงหน้ารูปตัวรถนั่นก็คือการตั้งค่านั่นเองครับเรากดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็จะเจอไฟส่องสว่างตรงนี้เรากดเข้าไปได้ครับจะเจอเมนูหนึ่งที่เขียนว่าไฟเรืองแสงในตัวรถให้เราปรับได้อีกจุดหนึ่งครับ ในปัจจุบันครับไฟ Ambient Light ครับสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นครับไม่ว่าจะให้ตัวรถเลือกใช้เป็นสีสีเดียวกันทั้งคันก็ได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยครับจะเลือกสีไหนก็ได้ครับมีให้เลือกกันทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราติ๊กคำว่าหลากสีตรงนี้นะครับ ตัวรถจะมีธีมสีมาให้เลือกทั้งหมด สิบ ธีมสีครับเราสามารถเลือกธีมสีอะไรก็ได้นะครับตัวรถจะมีให้ สิบ ธีมสีเลือกได้อย่างอิสระเลยครับ ถัดมาครับก็จะเป็นไฟเรืองแสงแบบหลากสีถ้าเกิดตรงนี้เราติ๊กไว้นะครับ ถ้าเราติ๊กไว้เนี่ยครับหมายถึงว่าไฟ Ambient Light จะมีการแสดงความเข้มและอ่อนวนไปเรื่อยๆนะครับส่วนเอฟเฟกต์ครับจะมีสองเอฟเฟกต์ก็คือการต้อนรับนะครับการต้อนรับเนี่ยถ้าเกิดเราติ๊กไว้เนี่ยครับหมายถึงเวลาเราปลดล็อกรถจากรีโมทไฟ Ambient Light ตรงนี้จะติดรอเราเลย ส่วนถ้าเกิดเราติ๊กสภาพอากาศครับตรงนี้ไว้เวลาเราปรับอุณหภูมิแอร์ครับไฟ Ambient Light จะมีการเปลี่ยนแปลงครับถ้าเกิดเราผลักอุณหภูมิแอร์ให้ร้อนขึ้นเนี่ย Ambient Light จะเป็นสีแดงครับส่วนถ้าเกิดเราผลักอุณหภูมิแอร์ให้เย็นลงครับ Ambient Light จะเป็นสีน้ำเงินครับ นอกจากนี้ครับการเปลี่ยนแปลงตัวไฟ Ambient Light ครับเรายังสามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยครับเพียงเราแค่พูดคำว่าให้ Mercedes นำหน้านะครับแล้วตามด้วยคำสั่งเสียงนะครับอย่างเช่นครับ Hey Mercedes
How may I help you?
Ambient Light Blue
Okay, I am changing the color.
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำฟีเจอร์ตัว Ambient Light ครับในคลิปหน้าครับทางทีม Product Expert จะมาแนะนำฟีเจอร์ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel ครับที่ชื่อว่า Benz Suanluang Autohaus ครับส่วนในวันนี้ครับจัมโบ้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ